大家好早上好ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง keedkian นะคะ ก็วันนี้ มาเจอกับ常用偏旁เหมือนเดิมนะคะ ยังมีส่วนประกอบหลายๆ หลายๆ ส่วนประกอบเลยนะคะ ที่แบบตัวใช้บ่อยจริงๆอะไรเงี้ย ก็จะมาเขียนให้เพื่อนๆดูนะคะ 常用偏旁นะคะ 偏旁แปลว่าส่วนประกอบนะคะ สิ่งที่เรารู้ส่วนประกอบนะคะ มันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเวลาที่เราจำความหมายของส่วนประกอบภาษาจีนได้อะค่ะ มันก็จะทำให้เราพอจะเดาคำ เขาเรียกอะไรนะคะ เดาคำแปลออกแบบคร่าวๆนะคะ วันนี้นะคะ ตัวแรกนะ อี ส่วนประกอบแรกของวันนี้นะคะ 偏旁นะ ตัวนี้เพื่อนๆจะเห็นบ่อยนะคะ ตัวนี้ คุ้นกันไหมคะ คุ้นๆเนาะ เขาจะมีชื่อเรียกว่า หมิงเชิงของเขานะคะ เรียกว่า 十字旁นะคะ 十字旁 名称คือชื่อเรียกนะคะ จริงๆตัว十字旁เนี่ยเขาจะมีตัวเต็มด้วยนะ ตัวเต็มเขาจะเขียนแบบนี้นะคะ พออันนี้ก็เดาเองแล้วนะคะ ว่าถ้าพอมาเป็นในส่วนประกอบของตัวอักษรอื่นน่ะ เขาก็เลยเพื่อให้มันเขียนง่ายนะคะ เขาก็เลยเขียนแบบย่อๆนะคะ 十ตัวเต็มเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะแปลว่าอาหารนะคะ 十ตัวนี้ ทีนี้มาดูตัวเขียนที่ใช้เรียกเขานะคะ 十字旁ตัวนี้เขียนเหมือนกันกับตัวนี้นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ 例如 สือจื้อผางนี่จะเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ พอจะนึกออกไหมคะว่ามีคำไหนบ้าง เดี๋ยวมาเขียนตัวอย่างให้ดูนะคะ แต่ค่อนข้างจะไม่เป็นคำศัพท์ที่ไม่ยากมากนะคะเพื่อนๆ มาดูกัน มันจะเกี่ยวกับอาหารใช่ไหม เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าแปลให้ฟังหรือยังนะคะ อธิบายซ้ำ อธิบายย้อนมาหน่อยนะ 食 ตัวเนี้ยค่ะ มันจะสื่อความหมายเกี่ยวกับอาหารนะคะ บอกเกี่ยวกับการกินนะคะ คือถ้าเป็นภาพเดิมเขาเนี่ย เขาจะบอกว่าไอ้ตัวนี้มันคือภาพภาชนะใส่อาหารที่มีฝานะคะ ภาชนะใส่อาหารที่มีฝา ทีนี้พอเราเห็นส่วนประกอบตัวนี้นะคะ เราก็จะให้พยายามนึกถึงว่ามันเกี่ยวกับอาหารนะคะ มาดูกันนะคะ 例如 ตัวแรกนะ ก็ 饭 เลยถูกไหมคะ 饭 คือข้าวใช่ไหม 饭 มันก็เป็นทั้งตัวส่วนประกอบอย่างเดียวก็มีนะคะ กวนนี้ก็มีนะคะ ตัวเนี้ยน่าจะเป็นส่วนประกอบอย่างเดียวนะ 饭馆 เป็นโรงอาหารไหมคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ แต่ว่าจะบอกว่าส่วนประกอบตัวเนี้ย สือจื้อผางเนี่ยจะเยอะมาก เพราะเกี่ยวกับอาหารการกินเนาะ เกี่ยวกับสื่อความหมายเกี่ยวกับการกิน ตัวนี้คือ 饿 ใช่ไหมคะ แปลว่าอิ่ม ใช่ไหม แล้วก็ตัว 饮 ไหมคะ 饮料 นะคะ 饮 饮 ที่แปลว่าเครื่องดื่มอะค่ะ 饮料 เครื่องดื่ม ตัวนี้นะคะ แล้วก็ เปา ใช่ไหมคะ 还有 เปา เห็นไหมคะเนี่ย เปา เขียนข้างบนแล้วกันเนาะ เขียนข้างๆ นะ เปา มีเยอะจริงๆนะคะสำหรับ สือจื้อผางนะคะ คือมีคำศัพท์ เพื่อนๆลองไปค้นคำศัพท์ตัวนี้ก็ได้ พิมพ์ว่าส่วนประกอบอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับ อะไรนะ ตัวสือจื้อผางตัวเนี้ยค่ะ ก็ค้นได้ ตัวเนี้ย เจียวนะคะ เป็นอาหารนะคะ ก็คือเกี๊ยวบ้านเรานะคะ เขาจะออกเสียงเจียวเนาะตัวเนี้ย เห็นชัดไหมคะ นี่แค่ส่วนประกอบแรกของวันนี้นะคะ คือเยอะมาก ตัวนี้ก็ได้นะคะ เป็นชื่ออาหารด้วย หมานโถ ใช่ไหม หมานโถ ใช่ไหมคะ คือหมานโถคืออะไรคะ คือหมั่นโถบ้านเราใช่ไหม ตัวเนี้ยก็ใช่ เป็นสือจื้อผางประกอบนะคะ หมานโถนะคะ เป็นหมั่นโถ เราก็ทับเสียงของจีนเนาะ ทับเสียง คำทับเสียงเขาเรียกเจี้ยฉือนะคะ อย่างคนจีนนะคะ ที่เขาจะยืมเสียงมา ยืมเสียงอย่างเช่น ขาทงใช่ไหมคะ ขาทงคือการ์ตูนเนี่ย คือเขาจะเป็นคำยืม เป็นเสียงยืมนะคะ เจี้ยฉือ ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จำคำว่าเจี้ยไม่ได้ น้องว่าเขียนอย่างนี้เนาะ มันจะขีดตรงนี้ มีขีดหนึ่ง เป็นตัวยืดข้างล่าง ฉือที่แปลว่าคำศัพท์นะคะ เจี้ยฉือ เจี้ยฉือตัวเนี้ย ถ้าเจี้ยตัวเดียวเขาแปลว่ายืมนะ ใช้คำว่าศัพท์คำยืมแล้วกัน ทับเสียงอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้ไม่ได้เขียนพินอินให้เพื่อนดูเลยนะคะ ก็ สือจื้อผาง สือจื้อผาง มันเป็นเสียง สือคือเสียงหยาง ฟ่านนะคะ เปา กวน เจียวนะคะ เออนะคะ ตัวนี้คือหมา ออกเสียงอะไรนะ หมั่นไหม แป๊บนึงนะ หมานโถ ออกเสียงหมานนะ ตัวนี้อิ่น อิ่นที่มาจากคำว่าอิ่นเลี่ยวนะคะ อิ่นเลี่ยว วันนี้ก็ตื่นมาอ่านหนังสือตอนเช้านะคะ อากาศเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ 你们还好吗？我觉得不太舒服。偏旁例如 โอเคนะคะ ใครเพื่อนคนไหนนะคะที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ก็คอนเซปต์ของช่อง keedkian เนาะ 请点赞请分享请订阅นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง keedkian ด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาดู偏旁ตัวที่ 2 ของวันนี้นะคะ ของคลิปนี้นะ 我们开始吧 จะเป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นคำศัพท์เท่าไหร่นะ ก็คือมันก็คือจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะคะ 偏旁นะคะ ตัวนี้ เขามีชื่อเรียกว่า ฟางขว้างนะคะ ชื่อเรียกเขานะคะ 名称 เขาเรียกว่าฟางขว้างนะ เขียนแบบนี้นะคะ ชื่อเรียกเขา เสียงม้วนลิ้นด้วยนะคะ ฟางขว้าง เขาจะสื่อความหมายเกี่ยวกับการล้อมรอบนะคะ ขอบเขตหรือดินแดนนะคะ ปากกาสีดำไปไหน จะได้เห็นความต่างนะคะ ฟางขว้าง นี่นะคะ บอกความหมายเกี่ยวกับการล้อมรอบขอบเขตหรือดินแดนนะคะ เป็นภาพกรอบนะคะ ภาพกรอบ ทีนี้คำนี้จะไม่ค่อยเห็นตัวอย่างเยอะนะคะ วันนี้ขอยกตัวอย่างแค่ 3 อันเนาะ ที่เห็นบ่อยๆนะคะ 例如 ต้องมีตัวนี้ด้วย ถ้าแปลว่าล้อมรอบเนาะ ปกติการเขียนจะเขียนกรอบข้างนอกก่อน แล้วค่อยเขียนปิดข้างล่างนะคะ เขียนกรอบสามเหลี่ยมข้างบน แล้วก็เขียนอักษรจีนที่อยู่ข้างใน แล้วค่อยเขียนปิดนะคะ ตัวนี้คือตัวถูนะคะ ที่แปลว่าแผนที่นะ ถูแปลว่าแผนที่ 图书馆 เคยได้ยินไหมคะ 图书馆 图书馆 คือห้องสมุดเนาะ แต่ว่าถ้าถูของเขาตัวเดียวเนี่ย เขาก็จะแปลว่าแผนที่ได้ด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราเห็นบ่อยนะ กัว กัว ใช่ไหม ขีดผิดด้วยนะคะ เอา ขอขีดให้ดูใหม่นะคะ ต้องขีดข้างในมาก่อน แล้วก็ขีดเตียนสุดท้าย ขีดปิดนะคะ กัว แปลว่าประเทศใช่ไหมคะ นี่คือแสดงถึงขอบเขต ถูกไหมคะ ดินแดน อันนี้คือถู แปลว่าแผนที่นะคะ อีกคำหนึ่งเนาะ เคยเห็นก็แปลว่าล้อมรอบเลยนะ เวย น่าจะออกเสียงเวยนะ เขียนให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้ มันออกเสียงเหวยนะคะ เหวย 不是的 不是的 我错了 เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> ก็ออกเสียงเหวยเนาะ แปลว่าล้อมรอบ <coughs> เหวยตัวนี้ เราจะไม่ค่อยเห็นเขา <coughs> ขอโทษค่ะ รู้สึกแบบระคายคอนิดๆนะคะ เพราะว่าอากาศเย็น เราจะไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่นะคะตัวเนี้ย แต่ให้เพื่อนๆรู้ไว้นะคะว่า <coughs> เป็น ถ้าเราเห็นตัวเนี้ย ตัวที่แสดงตัวฟางขว้างตัวเนี้ย ที่แสดงถึงการขอบเขตล้อมรอบเนี่ย เราจะเขียนกรอบข้างบนก่อน แล้วเขียนข้างในนะคะ ถ้าเป็นกฎเกณฑ์คือเขียนจากนอกเข้าไปข้างในใช่ไหม แล้วก็เขียนปิด เขียนจากข้างนอกเข้ามาข้างในแล้วก็ปิดนะคะ โอเค เรามาดูกันตัวที่ใช้บ่อยอีกนะคะ เราเปลี่ยนกระดาษนิดนึงนะ วันนี้ก็จะใช้เวลาไม่เกิน 25 นาทีนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะได้ ก็แต่ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อนๆอาจจะได้คำศัพท์น้อยไปหน่อย ซานนะคะ ตัวที่ 3 ของวันนี้นะ ส่วนประกอบที่ 3 ของวันนี้ เปียนผาง ใกล้จะได้เขียนคำอวยพรปีใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนจะปีใหม่ก็จะมีคริสต์มาสใช่ไหมคะ จีนเขาก็จะมีนะคะ ก็เดาเองนะคะว่าประเทศเขาใหญ่มันน่าจะมีทุกศาสนาเนาะ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอะไรก็มีหมดแหละ บ้านเรายังมีเลยเนาะ แต่ว่าเขาก็อาจจะจัดใหญ่กว่าบ้านเราเนาะ เพราะเป็นแผ่นดินใหญ่ แผ่นดินใหญ่คือต้าลู่นะคะเพื่อนๆ จีนแผ่นดินใหญ่คือต้าลู่ เปียนผางตัวนี้นะคะ เราก็จะเห็นบ่อยนะเพื่อนๆ อันนี้จะคัดมาเฉพาะตัวที่เราเห็นบ่อยก่อนนะ ตัวที่ไม่บ่อยอ่ะ มันจะมีตัวอย่างไม่ค่อยเยอะนะคะ ตัวนี้คุ้นไหมคะ เขามีรูปเดิมของเขาด้วยนะ รูปเดิมของเขาคือแบบนี้ มันเหมือนคำศัพท์คำหนึ่งอะ สิงใช่ไหมคะ สิงหรือหางเนาะ สิงที่แปลได้ไม่ได้ 不行 กับหางที่แปลว่า หางตัวเนี้ย เคยเห็นในคำว่า 银行 นะคะ ที่แปลว่าธนาคารนะคะ 银行 ก็หางตัวเดียว แต่นี่เป็นตัวย่อนะคะ เรามาดูชื่อเรียกเขานะคะ หมิงเชิง เขาจะเรียกว่า 双人旁 นะคะ 双人旁 双 ตัวนี้แปลว่าคู่นะคะ ทำไมเขาถึงเรียกแบบนี้นะคะ เขาจะบอกว่าความหมายเดิมเนี่ย คือเขาเป็น <coughs> เหมือนภาพถนนสองสายตัดกันนะคะ รูปเดิมนะ หมายถึงถนน แล้วก็การเดินนะคะ ทีนี้มันบอกความหมายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ตัว 双人旁 ตัวเนี้ย เรามาดูกันนะคะว่าปัจจุบันเนี้ย ไอตัวที่เราใช้บ่อยตัวเนี้ย มันยังจะสื่อความหมายถึงการเดินทางอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่คุ้นจริงๆนะคะเพื่อนๆ ว่ามัน โอ้ย ตกใจ คือคำศัพท์ที่เห็นส่วนใหญ่อะค่ะ มันก็ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยจะเกี่ยวกับว่าการเดินทางสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งไม่รู้ใช่ไหมนะ แต่ให้เพื่อนๆเห็นไว้แล้วกันเนาะ รู้ไว้แล้วกันนะคะ ว่ามันคือ 双人旁 双 ตัวนี้แปลว่าคู่นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ อาจจะได้ตัวอย่างไม่เยอะนะ แต่เพื่อนๆจะอ๋อนะคะ 例如 คือเขาจะเยอะมากเลยนะคะตัวนี้ ก่อนหน้านี้ก็จะมีอะไรคะ ทวนอีกเนาะ 言字旁ใช่ไหม 木字旁 ที่จะใช้เยอะๆนะคะ แล้วก็ของวันนี้ก็ 食นะคะ ใช่ไหม ลูกอาหาร 食字旁例如นะคะ ตัวนี้ 的ใช่ไหมคะ 的 นะ 很ที่แปลว่ามากนะคะ 很แปลว่ามาก โอเค แล้วก็อะไรอีกอะคะ คำว่า เต๋อนะ เวยก็ได้นะ เจิงก็ได้ เจิงที่แปลว่าสัญลักษณ์ นะคะ หว่างก็ได้นะ แล้วก็ตัวดั้งเดิมของเขาก็คือสิงตัวเนี้ยก็ใช่ เราก็ยังใช้อยู่นะคะ เต๋อนะคะ ใต้ก็ได้นะ ใต้ตัวนี้ก็ได้ คือมันเยอะมากนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้หาความหมายให้เพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็ลองดูก่อนนะว่าอันไหนที่พอจะแปลได้นะคะ จะแปลให้ฟังนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เพื่อนๆก็ไปช่วยค้นคำศัพท์คำนี้ก็ได้นะ คือซึ่งมันเป็นส่วนประกอบที่ใช้เยอะจริงๆนะคะ ตัวเนี้ย ตัวชวงเหรินผางเนี่ย หรืออีกตัวหนึ่ง ถ้าพูดข้ามไปหน่อยนะ เลยไปหน่อยนะ มันก็จะมีตัวที่เป็นตัวเหรินอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหรินจื้อผางอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ชวงเหรินผางนะ น่าจะเหรินจื้อผางตัวเดียว ที่มันจะเป็นแค่นี้ ตัวนี้ก็เยอะนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเหรินจื้อผางนะ <coughs> มาดูนะคะ เป็นส่วนประกอบเยอะมากเนาะ 他们 他 มันจะเกี่ยวกับคนนะคะ 人字旁 ตัวเนี้ย เกี่ยวกับการทำงาน 做 เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเจอนะคะ เดี๋ยวจะมาเขียนในคลิปหน้านะคะ ไอ้ตัว人字旁ตัวเนี้ย แต่วันนี้เราได้สามส่วนประกอบด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ คือเพื่อนๆจะได้เห็น เขาเรียกอะไรนะคะ ส่วนประกอบที่ใช้บ่อย แล้วก็จะจำได้ว่าถ้าคืออันนี้มันจะความหมายมันก็จะเดาๆได้ มันเกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับคำพูดอะไรเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับคนอย่างนี้นะคะ โอ้ อุ้ย คือหนังสือเยอะมาก อุ้ย 对不起 对不起 โอเค วันนี้นะคะ การเดินทางของเราก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของช่อง keedkian มาโดยตลอดนะคะ ทั้งคนที่มาใหม่และคนที่ติดตามอยู่เดิมแล้วนะคะ ก็感谢你们来看我的视频นะคะ 感谢你来看我的视频นะคะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมคลิปของช่อง keedkian นะคะ วันนี้ก็เจอกันเท่านี้นะคะเพื่อนๆ 再见。